ช่องห่านทองคำสวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำปลอดภาษีของ 12 ธนาคาร ประจำเดือนกันยายน 2568 ซึ่งวันนี้จะพูดถึงเฉพาะอัตราดอกเบี้ย และเงื่อนไขสำคัญบางข้อที่แตกต่างออกไปของแต่ละธนาคารเท่านั้นค่ะ แต่อย่างไรก็ตามดูความหมาย และข้อที่ควรรู้ของเงินฝากประจำปลอดภาษีกันก่อนค่ะเผื่อบางท่านเป็นน้องๆ นักออมมือใหม่ เงินฝากประจำปลอดภาษีคือบัญชีเงินฝากประจำประเภทหนึ่ง ที่ให้ดอกเบี้ยสูงกว่าเงินฝากประเภทอื่น โดยมีเงื่อนไขคือ ผู้ฝากต้องฝากเงินเป็นจำนวนเท่าๆกันทุกเดือน ในระยะเวลาที่กำหนด เช่น 24 เดือน หรือ 36 เดือน และหากฝากครบตามเงื่อนไข จะได้รับการยกเว้นภาษีจากดอกเบี้ยที่ได้รับทั้งหมดทำให้เป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการออมเงินระยะยาว และสร้างวินัยทางการเงิน ข้อควรรู้หลักๆ ของเงินฝากนี้ คือ 1. เปิดได้ 1 คนต่อ 1 บัญชีเท่านั้น นับรวมทุกธนาคาร 2. มีกำหนดเงินฝากขั้นต่ำสุดและสูงสุด โดยส่วนใหญ่ขั้นต่ำจะกำหนดที่ 1,000 บาท บางธนาคาร 500 บาท ส่วนเงินฝากสูงสุด ฝาก 24 เดือนจะกำหนดที่สูงสุด 25,000 บาทต่อเดือน ฝาก 36 เดือนกำหนดเงินฝากสูงสุดที่ 16,500 บาทต่อเดือน 3. หากถอนเงินก่อนครบกำหนดหรือผิดเงื่อนไข อาจไม่ได้รับดอกเบี้ยเต็มจำนวน หรือจะได้รับดอกเบี้ยในอัตราต่ำกว่า และดอกเบี้ยที่ได้รับจะถูกหักภาษีณที่จ่ายตามปกติ 4. ขาดฝากได้ไม่เกิน 2 ครั้งตลอดระยะเวลาการฝาก และ 5. เงินฝากประเภทนี้จ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดระยะเวลาฝาก เพราะฉะนั้นผู้ฝากควรศึกษาเงื่อนไขของแต่ละธนาคารอย่างรอบคอบก่อนเปิดบัญชี มาอัปเดตอัตราดอกเบี้ยเงินฝากกันเลยค่ะ เริ่มจาก ธนาคารกรุงศรีอยุธยา อัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำปลอดภาษี 24 เดือน 1.90% ต่อปี โดยจะเท่ากับเงินฝากประจำ 24 เดือน บวกเพิ่ม 0.80% ส่วนเงินฝากประจำปลอดภาษี 36 เดือน ดอกเบี้ย 1.60%ต่อปี โดยจะเท่ากับเงินฝากประจำ 36 เดือน บวกเพิ่ม 0.50% พิเศษเพิ่มเติมสำหรับผู้ที่เปิดบัญชีเงินฝากประจำปลอดภาษี 24 เดือน หรือ 36 เดือน ระหว่างวันที่ 1 กรกฎาคม ถึง 31 ธันวาคม 68 และสมัครใช้บริการตั้งโอนเงินอัตโนมัติล่วงหน้า ผ่านกรุงศรีแอป และตัดบัญชีสำเร็จ จะได้รับฟรี Starbucks e-คูปอง รวมมูลค่า 200 บาท บัญชีเงินฝากประจำปลอดภาษี Happy Tax Free 24 เดือน และ 36 เดือน สำหรับผู้ที่เปิดบัญชีในช่วงเวลาที่ธนาคารกำหนด ผ่านเคปแอปพลิเคชันเท่านั้น อัตราดอกเบี้ยฝากประจำปลอดภาษี 24 เดือนเท่ากับ 2.00%ต่อปี และอัตราดอกเบี้ยฝากประจำปลอดภาษี 36 เดือนเท่ากับ 1.70%ต่อปี
ธนาคารออมสินบัญชีเงินฝากประจำรายเดือน ยกเว้นภาษี 24 เดือน อัตราดอกเบี้ย 2.05%ต่อปี ธนาคารไทยพาณิชย์ บัญชีเงินฝากโบนัส ระยะเวลาฝาก 24 เดือน กรณีมีสมุดคู่ฝาก รับอัตราดอกเบี้ย 1.95% ต่อปี หรือเท่ากับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำ 12 เดือนแบบมีสมุดคู่ฝากบวก 0.85% กรณีไม่มีสมุดคู่ฝาก รับอัตราดอกเบี้ย 2.05% ต่อปี หรือเท่ากับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำ 12 เดือนแบบมีสมุดคู่ฝากบวก 0.95% บัญชีเงินฝากโบนัส ระยะเวลาฝาก 36 เดือน กรณีมีสมุดคู่ฝากรับอัตราดอกเบี้ย 2.20%ต่อปี หรือเท่ากับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำ 12 เดือนแบบมีสมุดคู่ฝากบวก 1.10% กรณีไม่มีสมุดคู่ฝาก รับอัตราดอกเบี้ย 2.30%ต่อปี หรือเท่ากับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำ 12 เดือนแบบมีสมุดคู่ฝากบวก 1.20% ถ้าฝากบัญชีที่ไม่ขอรับสิทธิ์ในการยกเว้นภาษี สามารถเปิดบัญชีขั้นต่ำ 500 บาท สูงสุด 9 ล้านบาท ธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชี KTB Zero Tax Max ฝาก 24 เดือน อัตราดอกเบี้ย 2.05%ต่อปี ฝาก 36 เดือนและ 48 เดือน อัตราดอกเบี้ย 2.10%ต่อปี ธนาคารกสิกรไทย ชื่อบัญชีเงินฝากทวีทรัพย์ 24 เดือน อัตราดอกเบี้ย 1.95%ต่อปี ธนาคารกรุงเทพ ชื่อบัญชีเงินฝากสินมัธยทรัพย์ทวี ระยะเวลาฝาก 24 เดือน อัตราดอกเบี้ย 1.85%ต่อปี ระยะเวลาฝาก 36 เดือน 48 เดือน และ 60 เดือน อัตราดอกเบี้ย 2.10%ต่อปี นอกจากนี้ยังมีบัญชีสินมัธยทรัพย์ทวีบัวหลวงคิด เป็นเงินฝากปลอดภาษีเช่นกัน อัตราดอกเบี้ยเท่ากับระยะเวลาฝาก 24 เดือน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือธกส ชื่อบัญชีเงินฝากประจำปลอดภาษี 24 เดือน อัตราดอกเบี้ย 2.65%ต่อปี ธนาคารไทยเครดิต ชื่อบัญชีเงินฝากปลอดภาษี 24 เดือน 36 เดือน อัตราดอกเบี้ยคงที่ตลอดระยะเวลาการฝาก เท่ากับ 2.25%ต่อปี ธนาคารเกียรตินาคินภัทรชื่อบัญชีเงินฝากประจำ KKP Tax Free เงินฝากปลอดภาษี 24 เดือน อัตราดอกเบี้ย 2.25%ต่อปี เงินฝากปลอดภาษี 36 เดือน อัตราดอกเบี้ย 2.30%ต่อปี ธนาคาร UOB ชื่อบัญชี UOB ปลอดภาษีทวีสิน เงินฝากปลอดภาษี 24 เดือน อัตราดอกเบี้ย 2.50%ต่อปี เงินฝากปลอดภาษี 36 48 และ 60 เดือน อัตราดอกเบี้ย 2.10%ต่อปี และพิเศษสำหรับเงินฝากปลอดภาษีทวีสินของธนาคาร UOB ได้รับความคุ้มครองอุบัติเหตุตลอดระยะเวลาของการฝากเงิน โดยไม่ต้องเสียค่าเบี้ยประกัน โดยไม่ว่าจะอยู่ที่ใดทั่วโลก ด้วยวงเงิน 2 เท่าของจำนวนเงินที่ท่านจะต้องฝากต่อในบัญชี หลังจากวันที่เกิดอุบัติเหตุ หรือสูงสุดถึง1,200,000 บาทต่อบัญชี ธนาคารอาคารสงเคราะห์ชื่อบัญชีเงินฝากประจำสะสมทรัพย์ ระยะเวลาฝาก 24 เดือน อัตราดอกเบี้ย 2.20%ต่อปี หรือเท่ากับเงินฝากประจำ 12 เดือนณวันเปิดบัญชี บวก 1%ต่อปี
ธนาคารสุดท้าย ธนาคาร Land and House ชื่อบัญชี ปลอดภาษี Smart Kid 24 เดือน และบัญชีปลอดภาษีทวีค่า 36 เดือน ระยะเวลา 24 เดือน อัตราดอกเบี้ยเท่ากับ 1.75%ต่อปี หรือเท่ากับดอกเบี้ยเงินฝากประจำ 12 เดือน บวก 0.40% ระยะเวลา 36 เดือน อัตราดอกเบี้ยเท่ากับ 2.00%ต่อปี หรือเท่ากับดอกเบี้ยเงินฝากประจำ 12 เดือน บวก 0.65%
สรุปอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำปลอดภาษีเดือนกันยายน 2568 อัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำปลอดภาษี 24 เดือนสูงสุด 3 อันดับแรกคือ อันดับ 1 ของธนาคารธกส อัตราดอกเบี้ย 2.65%ต่อปี อันดับ 2 ของธนาคาร UOB อัตราดอกเบี้ย 2.50%ต่อปี มาพร้อมกับความคุ้มครองอุบัติเหตุ และอันดับที่ 3 มี 2 ธนาคารคือธนาคารเกียรตินาคิน และธนาคารไทยเครดิต อัตราดอกเบี้ยเท่ากันเท่ากับ 2.25%ต่อปี ส่วนอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำปลอดภาษี 36 เดือนสูงสุด 3 อันดับแรกคือ อันดับ 1 มี 2 ธนาคาร ที่อัตราดอกเบี้ยเท่ากัน คือ ธนาคารไทยพาณิชย์ 36 เดือนแบบไม่มีสมุดคู่ฝาก และธนาคารเกียรตินาคิน อัตราดอกเบี้ยเท่ากับ 2.30%ต่อปี อันดับ 2 คือ ธนาคารไทยเครดิต อัตราดอกเบี้ย 2.25%ต่อปี และอันดับที่ 3 คือธนาคารไทยพาณิชย์ แบบมีสมุดคู่ฝาก อัตราดอกเบี้ยเท่ากับ 2.20%ต่อปี ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม หากคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ทางช่องด้วยนะคะ ทางช่องเปิด Super Thanks ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ